ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สองสวัสดีนะเราเอง
เก็บยอดจะหนังสือ นี่ออกมาทำงานได้แล้วไอ้สนุกสังหลังเจ้า
อะไรล่ะครับ
มาทำงานได้แล้วนี่น่ะ
ว้าวลูกอ่ะก็อันนี้ตุ๊กตาล้มลุกของรัสเซียโอเคนั้นก็อันนี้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 ได้แล้วครับตุ๊กตาล้มลุกของรัสเซีย
รัสเซียอะไรอ่ะเอานี่จำแยกประเภท เป็ดนี่ดู ตามนี้
โอ้โหเต็มไปหมดเลยนั้นเอออันนี้เป็นเออชายอันนี้หญิงอันนี้ชายอันนี้หญิงอันนี้ชายอันนี้หญิงอันนี้ชายชายอันนี้หญิงหญิงอันนี้ทอมเออเจ้า ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ดูแปลกๆแฮะ เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยอะไรวะไม่ใส่ผิดตำรวจเตอร์นั่นน่ะนี่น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 ะไปคุยกับผู้คุมเลย ได้เวลา ก็บอกไม่ได้เวลาไง
อะไรเหรอ
เอาเงินไปห้าบาท
โอ้
อืมอันนี้มันก็ใช้ได้ดีนี่นะเออสวัสดโอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะแล้วลุกให้เลย อืม อ่ะลงไปอืม อืม กดส้วมให้ด้วยนี่เนี่ย เออ